คุณเคยมีประสบการณ์แปลกๆไหมครับ อยู่ดีๆ ก็รู้สึกเหมือนเหตุการณ์ตรงหน้าเคยเกิดขึ้นมาก่อน ทั้งที่คุณมั่นใจเต็มร้อยว่านี่คือครั้งแรกจริงๆ ที่คุณอยู่ในสถานที่นี้ เจอคนกลุ่มนี้ หรือได้ยินบทสนทนาแบบนี้ ความรู้สึกวูบหนึ่งแปลกประหลาด ราวกับความทรงจำหลุดเฟรมบางอย่างกำลังหวนกลับมา ทั้งที่คุณไม่เคยมีประสบการณ์นั้นมาก่อนจริงๆ สิ่งที่คุณกำลังเจอมันคือเดจาวู หลายคนอาจคิดว่าเดจาวูเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ บางคนมองว่าเป็นสัญญาณจากอดีตชาติ หรือเป็นลางสังหรณ์จากอนาคต แต่ความจริงแล้ว วิทยาศาสตร์มีคำอธิบายที่ทั้งน่าสนใจ และบางครั้งก็ชวนขนลุกยิ่งกว่าเรื่องลี้ลับซะอีก วันนี้เราจะพาไปดูว่า ความรู้สึกเดจาวูนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร และสมองส่วนไหนที่อยู่เบื้องหลังความประหลาดนี้ ลองจินตนาการว่าคุณกำลังเดินอยู่ในร้านกาแฟแห่งหนึ่ง เสียงคนพูดคุยเบาๆ กลิ่นกาแฟลอยเข้าจมูก และคุณกำลังรอคิวซื้อเครื่องดื่ม แต่ทันใดนั้นภาพบางอย่างก็แวบขึ้นมาในหัว เหมือนเคยยืนอยู่ตรงนี้ เคยได้ยินประโยคเดียวกัน เคยเห็นบาริสต้าโบกมือแบบนี้ ความรู้สึกมันเหมือนภาพซ้ำของอดีตหลุดมาซ้อนกับปัจจุบัน แต่คุณรู้ดีว่าคุณไม่เคยมาที่ร้านนี้เลยด้วยซ้ำ อะไรกำลังเกิดขึ้นกับสมองของเรา งานวิจัยด้านประสาทวิทยาระบุว่าเดจาวูเกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้งกับฮิปโปแคมปัสและคอร์เทกซ์กลีบขมับด้านกลาง หรือที่เรียกว่า medial temporal lobe ซึ่งเป็นโซนที่ทำหน้าที่จัดเก็บและดึงความทรงจำระยะยาว ฮิปโปแคมปัสคือศูนย์กลางความทรงจำของมนุษย์ คล้ายแผ่นดิสก์ที่บันทึกทุกช่วงเวลา หากระบบนี้ทำงานผิดจังหวะเพียงเสี้ยววินาที ผลลัพธ์ที่ได้คือความรู้สึกว่า เราเคยผ่านเหตุการณ์นี้มาก่อน มีทฤษฎีหนึ่งบอกว่า เดจาวูเกิดจากสัญญาณไฟฟ้าในสมองลัดวงจรชั่วคราวทำให้สมองเข้าใจผิดว่า เหตุการณ์ที่เพิ่งรับรู้สดๆ กลายเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ทั้งที่มันไม่ได้เคยเกิดขึ้นจริงเลย มันเหมือนเครื่องเล่นซีดีที่สะดุดนิดเดียวและกระโดดย้อนกลับไปเล่นซ้ำ เพียงแต่อาการสะดุดของสมองนั้นเกิดขึ้นเร็วมาก เร็วจนเราไม่ทันรับรู้ว่ามันคือความผิดปกติ เรารับรู้แค่ผลลัพธ์สุดท้าย คือความคุ้นเคยที่ไม่ควรคุ้น สิ่งที่น่าสนใจคือฮิปโปแคมปัสทำงานร่วมกับส่วนที่เรียกว่า rhinal cortex ซึ่งเป็นตัวคอยบอกว่าอะไรคุ้นและอะไรไม่คุ้น หากส่วนนี้ส่งสัญญาณผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อย มันจะทำให้สมองตีความว่าภาพตรงหน้าเป็นภาพจากอดีต ทั้งที่มันคือเหตุการณ์ใหม่จริง ๆ การทำงานผิดจังหวะแบบนี้นี่เองที่เป็นต้นกำเนิดของเดจาวู แต่เดจาวูไม่ได้มีแค่แบบเดียว มีบางรายงานระบุว่าเดจาวูของบางคนมาพร้อมความรู้สึกแปลกประหลาด เหมือนกำลังหลุดจากความจริง เหมือนเวลาไหลวน หรือเหมือนสติถูกดึงออกจากร่างกายชั่วครู่ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าอาจเกี่ยวข้องกับสมองส่วนอะมิกดาลาที่ดูแลเรื่องอารมณ์ เมื่อความคุ้นเคยเจอปะทะกับความไม่แน่ใจ ภาพรวมของสมองอาจสร้างความรู้สึกคล้ายฝัน ทั้งที่ตื่นอยู่เต็มที่ บางครั้งเดจาวูเกิดเมื่อตาเราเห็นรายละเอียดบางอย่าง ที่ใกล้เคียงกับสถานที่ที่เราเคยไป แต่สมองตีความว่าเป็นเหตุการณ์เดียวกัน ทั้งที่จริง ๆ แล้วมันเป็นเพียงองค์ประกอบคล้าย ๆ กัน เช่นแสง สี กลิ่น เสียงบางอย่างที่เคยบันทึกไว้ในอดีต แต่กลับถูกเรียกใช้อย่างไม่ตั้งใจ ลองนึกภาพว่าคุณเคยได้กลิ่นน้ำยาถูพื้นแบบหนึ่งในโรงเรียนตอนเด็กๆ และจู่ๆคุณดันไปเจอกลิ่นแบบเดียวกันในร้านกาแฟ สัญญาณกลิ่นไปกระตุ้นความทรงจำบางอย่าง จนร่างกายรู้สึกเหมือนเคยอยู่ตรงนี้มาก่อน นี่คือหนึ่งในกลไกที่ทำให้เดจาวูเกิดขึ้นแบบไม่รู้ตัว นักวิทยาศาสตร์ยังพบด้วยว่าเดจาวูมักเกิดขึ้นในคนวัยหนุ่มสาวมากกว่าผู้สูงอายุ นั่นเพราะระบบประสาทในช่วงวัยนี้กำลังทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ แต่ก็มีความผันผวนในบางช่วงจังหวะทำให้เกิดการประมวลผลผิดพลาดได้ง่ายกว่า ในอีกมุมหนึ่ง เดจาวูเคยถูกเชื่อมโยงกับผู้ที่มีภาวะลมชักในส่วน temporal lobe ผู้ป่วยหลายคนบอกว่าก่อนจะเกิดอาการชัก พวกเขามักมีเดจาวูรุนแรงแบบฉับพลัน เหมือนภาพในหัวถูกฉายซ้ำราวกับเคยมีชีวิตแบบนี้มาก่อนเป็นร้อยครั้ง ความเชื่อมโยงนี้ทำให้นักประสาทวิทยาคิดว่า เดจาวูอาจเป็นสัญญาณของการยิงสัญญาณประสาทที่เร็วเกินปกติในพื้นที่เก็บความทรงจำ อย่างไรก็ตาม แม้จะมีคำอธิบายมากมาย วิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถอธิบายเดจาวูได้ทั้งหมด มันยังคงเป็นปรากฏการณ์ที่คลุมเครือ ชวนสงสัย และทำให้หลายคนรู้สึกเหมือนกำลังถูกความจริงบางอย่างในจักรวาลล้อเลียนอยู่ เพราะสุดท้ายเดจาวูอาจเป็นเพียงข้อผิดพลาดเล็กๆ ของสมอง หรือมันอาจเป็นประตูบางอย่างที่เชื่อมระหว่างความจริงกับสิ่งที่เราไม่เข้าใจ ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร ความรู้สึกแค่เสี้ยววินาทีของเดจาวู ก็เพียงพอที่ทำให้เราตั้งคำถามกับสิ่งที่สมองรับรู้มาตลอดชีวิตว่า สิ่งที่เราคิดว่าเราเคยเห็นนั้น เป็นเพียงกลไกหลอกลวงของสมอง หรือคือเศษเสี้ยวของความทรงจำที่ลึกด้ามกว่านั้นมาก ลึกเกินกว่าที่เราจะเข้าถึงได้ และบางที ความคุ้นเคยประหลาดที่เกิดขึ้นเพียงชั่ววูบ อาจเป็นสัญญาณบางอย่างที่รอการค้นพบ รอการอธิบาย หรืออาจเป็นคำเตือนว่า มนุษย์ยังรู้จักสมองของตัวเองเพียงเศษเสี้ยวเท่านั้น ไม่ว่าคุณจะเชื่อแบบไหน เดจาวูก็ยังเป็นหนึ่งในประสบการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้นกับคนจำนวนมากทั่วโลก ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ชาติไหน อายุเท่าไหร่ ภาษาที่พูดคืออะไร สมองของคุณก็อาจสร้างความคุ้นเคยผิดจังหวะขึ้นมาได้ทุกเมื่อ และครั้งต่อไปที่คุณเจอเดจาวู ลองสังเกตตัวเองสักนิดว่า มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เกิดขึ้นท่ามกลางกลิ่นแบบไหน แสงแบบไหน หรือเสียงอะไร เพราะบางทีคุณอาจจะได้เห็นร่องรอยเล็กๆ ของกระบวนการอัดซับซ้อนในสมองกำลังเล่นกลกับคุณอย่างสุภาพและเงียบงัน และไม่ว่าคุณจะมองเดจาวูเป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์ เรื่องของจิตใต้สำนึก หรือเรื่องของมิติคู่ขนาน ความรู้สึกประหลาดนี้ก็ทำให้มนุษย์อย่างเราตระหนักว่า สมองของเรานั้นเป็นอวัยวะที่ซับซ้อนที่สุด เท่าที่เราจะจินตนาการได้ และนี่คือเสน่ห์ของมันครับ ทุกครั้งที่คุณสัมผัสกับเดจาวู คุณกำลังเผชิญหน้ากับความลับของสมองในตัวเองแบบใกล้ชิดที่สุด หากชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า